Can't pretend I'll be chasing colors.
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้กล่องพัสดุมาหนึ่งใบ ผมจะมา inbox ให้ดูว่าข้างในเป็นอะไรกันนะครับ ว่าจะเป็นเหยื่ออะไรกัน จะบอกที่มาก่อนนะครับ พอดีผมโพสต์ในกลุ่มหาเหยื่อตัวนี้พอดี แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งแจ้งมาว่ามีคนปล่อยอยู่นะครับวันเลยทำการซื้อมา3ตัว มาดูกันว่าเป็นเหยื่ออะไรนะครับ ต้องขอบคุณพี่คนนั้นเลยนะครับที่ ได้บอกเราว่ามีคนโพสต์ขายอยู่ เราได้หามานานแล้ว แต่ก็หาไม่เจอ ตอนนี้เราก็หาเจอจนได้ กระดาษทิ้งไป กล่องทิ้งไป นี่เลย แพ็คมาให้อย่างดี นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะ เหยื่ออะไร ให้มาดูกัน นี่นะครับ มันก็เป็นเหยื่อ Sinking Minnow นะครับ Sinking Minnow ของค่าย Lure Factory Alice เหยื่อ Alice นะครับ ขนาด 33 เซน น้ำหนัก 2.8 กรัม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหยื่อที่ตอนนี้ก็ หายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ทำขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้สีทอง สำหรับงาน stream เลยนะครับ เหยื่อที่กัดดีมาก นะครับ เราก็มา inbox เหยื่ออลิสเพียงเท่านี้นะครับ เราจะนำไปใช้ในงาน stream คอยติดตามชมนะครับว่า จะได้ผลงานหรือไม่ ติดตามชมรอดูกันนะครับ ขอบคุณครับ